สวัสดีเด็กดื้อวันหยุดวันหยุด ขึ้นบ้านเร็ว ขึ้นบ้านน้อยเร็ว ขึ้นบ้านน้อยไหมไม่ตักเกาให้ฮะ อืมเอาขึ้นขึ้นขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นขึ้นบ้านน้อย ขึ้นขึ้นบ้านน้อยอืมขึ้นขึ้นบ้านน้อยอือ บ้านบ้านน้อยใครบ้า พ่อตาผูกบ้านน้อยให้โอ้หางใครบ้า พ่อตาผูกผูกบ้านน้อยให้โชคครับ อืมผูกบ้านน้อยให้ใหม่เลย ผูกผูกบ้านน้อยให้ใหม่ในกรง อืม วันนี้วันหยุดแม่จ๋าอยู่ด้วยทั้งวัน ดูท่ามันที่เนี่ยดูท่าท่ามันที่เนี่ย ท่าท่ามันดื้อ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 ไหมเนี่ยฮะ อืมอืม มันดื้อดื้อ โชคโชคดื้อดื้อครับ ดูหางใครเนี่ยหางใคร กางขาว่าว้าหำต้นใครบ้าหำต้นต้นต้นใครฮะ อืม อืมเกาเกาอยู่ครับเกาเกาเกาอยู่ อืม อืม พุงพุงพุงใคร พุงพุงพุงใครบ้า แก้มแก้มใครอ๋อเกาเกาเกาพุงเกาพุง อ๋อหางใครมันมาบังบะ หันทางใหม่หันทางใหม่ หันฝั่งนี้เออหันฝั่งนี้ อ๋อ เออหันฝั่งนี้หันฝั่งนี้ มันดื้อดื้อใคร ใครมันดื้อดื้อหันท้องหันท้องหงายท้องหงายท้องโอ้ต่ำไม่ตาต่ำหงายท้องหงายท้องหน่อย อ่ะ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 หงายท้องหน่อยเออ หงายท้องหงายท้อง อืม อืมหงายท้องหงายท้อง โอ้ยบ้านน้อยน้อยไข่อืม อืม แผลแผลใกล้จะหายแล้วเนี่ยแผลแผลใกล้จะหายแล้วครับ อืม อืม แม่จ๋าเก็บกรงให้เมื่อเช้านี้เปื้อนอีกแล้วใครมันทำเปื้อนหืม ดูฟันดิฟันเหยินเหยินใครบ้า หืม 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 ฟันเหยินเหยินเหยินใคร หืม อืมเอาออกจากกรงไม่ได้ครับโชคโชคยังเป็นแผลไม่หาย อืม ดื้อๆยังเป็นแผลไม่หายครับนี่แผลแผลโชคโชคอยู่ตรงนี้ นี่ เอ้าไข่ไข่นี่ดูไข่โชคสิไข่ใหญ่เหมือนของโชคไหมครับดูสิ ไข่ไข่ใหญ่เหมือนของโชคไหมครับ ฮะ ดูสิ ดูท่านอนสิ อืม โอ้ ฟินฟินเลยไหนเกาหูเกาหู อืม เกาหูเกาหูไหนข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้อืมข้างนี้ข้างนี้ เกาเกาเกา ข้างข้างใครบ้า มือนี่น้อยเนี่ยดูมันกลาง ว้าไข่มันนอนแผ่หลาให้แม่ตะเกา ไม่ออกลูกไม่ออก ดื้อ มันดื้อดูแม่ตาเพิ่งเก็บกรงให้เปื้อนอีกแล้ว เปื้อนอีกแล้ว เปื้อนอีกแล้ว อืม มะละกอนี่ชอบจัดอาหารนกนี่ชอบ อืม อืม บ้านใครมันรก หืม แม่ตาเพิ่งเก็บให้ให้เช้าลกอีกแล้ว อ่ะอ่ะ หืม ดื้อ ให้แผลหายก่อนเดี๋ยวค่อยออกมาดื้อข้างนอก หืม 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 ทำไร ทำไร ไม่ให้ออกหรอกให้แผลหายก่อน ให้แผลหายก่อน ดื้ออยู่ในกรงก็พอ หืม หืม มะกอกินแต่เม็ด หืมไปขึ้นบ้านน้อยไป บ้านน้อยโชคอยู่ไหน หืม อืมอืม ตีลังกาเก่ง ดื้อๆครับไหนดูหน้าสิดูหน้าดื้อๆสิ โอ้ยมันอยู่เฉยๆไม่เป็นเนี่ยหืม หืม